เชื่อว่าหลายคนคงเคยอ่านเจ้าชายน้อยกันมาแล้วใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าเอ่อเรื่องที่ดูเหมือนเป็นนิทานสำหรับเด็กเรื่องนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะซ่อนปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆเอาไว้ เป็นความจริงที่บางทีผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยแหละที่อาจจะหลงลืมไปแล้ว วันนี้เราจะมาลองแกะรอยความลับนั้นไปด้วยกันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเริ่มต้นจากภาพวาดแค่ภาพเดียวจริง ๆ ภาพนี้เลยครับ ภาพวาดหมายเลขหนึ่งที่ตัวเอกของเราวาดไว้ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ซึ่งภาพนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนกับการโยนคำถามสำคัญมากๆ เกี่ยวกับการมองเห็นหรือการรับรู้ของคนเรา ตั้งแต่หน้าแรกของหนังสือเลย อ่ะ ลองดูกันหน่อยครับ ภาพนี้เห็นเป็นรูปอะไรกันคำถามง่ายๆ แบบนี้เลย เป็นคำถามเดียวกันเป๊ะๆกับที่ตัวเอกในเรื่องใช้ถามพวกผู้ใหญ่ในตอนนั้น แล้วคำตอบที่ได้ก็คือ ผู้ใหญ่ทุกคนมองเห็นเป็นแค่หมวกครับ แต่สำหรับเด็กคนหนึ่งมันคือภาพของงูเหลือมที่กำลังย่อยช้างอยู่ในท้อง โอ้โห แค่นี้ก็เห็นภาพชัดแล้วใช่ไหมครับ นี่คือความแตกต่างอย่างสุดขั้วเลย ระหว่างโลกของผู้ใหญ่ที่มองอะไรแค่ผิวเผิน กับโลกของเด็กที่มีจินตนาการแล้วก็มองเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างใน ไอ้ความแตกต่างที่ว่านี่แหละครับ ที่พาเรามาสู่ประเด็นสำคัญแรกของเรื่องเลย นั่นก็คือเรื่องของมุมมองไงครับ เอ๊ะ แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงเห็นเป็นแค่หมวกอะ่ะ ก็เพราะว่าในโลกของผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ พวกเขามักจะให้ความสำคัญกับอะไรที่มันจับต้องได้ ตัวเลข ข้อเท็จจริง จนบางทีก็ลืมมองไปถึงแก่นแท้ของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้า ประโยคนี้มันสะท้อนความรู้สึกโดดเดี่ยวออกมาเลยนะครับ ความรู้สึกของคนที่ไม่ถูกใครเข้าใจ แล้วมันก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนเราไปในตัวด้วยว่า เฮ้ย บางทีการมองโลกในมุมที่มันแตกต่างออกไปบ้างเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันนะ แล้วในที่สุด ท่ามกลางความเวิ้งว้างของทะเลทรายนะครับ ตัวละครสำคัญที่สุดของเรื่องก็ปรากฏตัวขึ้น ใช่แล้วครับ เขาคือเจ้าชายน้อย คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนมุมมองแบบผู้ใหญ่ ๆ ของนักบินไปตลอดกาล เจ้าชายน้อยเนี่ยเขาขอให้นักบินวาดรูปแกะให้หน่อย นักบินก็พยายามวาดแล้ววาดอีกนะครับ วาดไปหลายตัวเลย แต่เชื่อไหมครับ ไม่มีตัวไหนถูกใจเจ้าชายน้อยเลยสักตัว จนสุดท้ายเขาก็เลยลองวาดรูปกล่องขึ้นมาใบหนึ่ง และพอเจ้าชายน้อยเห็นรูปกล่องเท่านั้นแหละครับ เขากลับดีใจมาก บอกว่านี่แหละใช่เลย แกะอยู่ในนี้แหละ เห็นไหมครับ แกะที่ดีที่สุดไม่ใช่แกะที่เห็นด้วยตา แต่เป็นแกะที่เรามองเห็นได้ด้วยจินตนาการของเราเอง นี่แหละครับ พลังของการมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เอาละครับ หลังจากได้บทเรียนเรื่องจินตนาการไปแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะออกเดินทางไปพร้อมกับเจ้าชายน้อยกัน ไปยังดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ที่เขาไปเจอมา ซึ่งแต่ละดาวเนี่ยเขาก็จะไปเจอกับผู้ใหญ่ในแบบที่ เอ่อ ต้องบอกว่าแปลกประหลาดมากๆเลยครับ แล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงมีลำดับความสำคัญในชีวิตที่มันดูผิดเพี้ยนไปหลุด ดาวดวงแรกที่ไปถึงก็เจอเลยครับ พระราชา แต่เป็นพระราชาที่ชอบออกคำสั่งในสิ่งที่มัน ยังไงก็จะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ อย่างสั่งให้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ซึ่งมันก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนของคนที่หลงอยู่ในอำนาจจอมปลอมนั่นเอง ไปต่อกันที่ดาวดวงที่สอง เจอชายหลงตัวเองครับ คนนี้ไม่ต้องการอะไรเลย ขอแค่คำชื่นชมอย่างเดียว ที่น่าตลกก็คือ บนดาวดวงนั้นน่ะ ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเขา มันสะท้อนให้เห็นถึงความว่างเปล่าของการโหยหาการยอมรับจากคนอื่นแบบสุดๆเลย และก็มีนักธุรกิจครับ คนนี้นี่เชื่อแบบจริงจังเลยนะ ว่าตัวเองน่ะเป็นเจ้าของดวงดาวทั้งหมดในจักรวาล ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าเขานั่งนับมันทุกวัน แค่นั้นเลย นี่มันคือความไร้สาระของการอยากครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ไม่รู้สึกผูกพันกับมันเลยแม้แต่น้อย และพอเจอผู้ใหญ่มาหลาย ๆ แบบนี้นะครับคำสรุปของเจ้าชายน้อยก็เลยมีแค่ประโยคเดียวสั้น ๆ เลย พวกผู้ใหญ่นี่มันแปลกจริง ๆ คือเป็นโลกที่ดูแล้วไม่มีเหตุผลเอาซะเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้แล้ว ก็คือตอนที่เจ้าชายน้อยเดินทางมาถึงโลกของเรานี่แหละครับ แล้วก็ได้พบกับสุนัขจิ้งจอก ซึ่งการพบกันครั้งนี้นี่แหละครับ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย แล้วสุนัขจิ้งจอกก็ได้สอนอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ ผ่านคำทำหนึ่งครับคำว่าทำให้เชื่อง เอ๊ะ แล้วคำว่าทำให้เชื่องเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่คำถามนี้นะครับ คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย และคำตอบของมันก็คือบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดที่เจ้าชายน้อยจะได้รับ คำตอบก็คืออย่างนี้ครับ การทำให้เชื่องในความหมายของสุนัขจิ้งจอกเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการไปบังคับหรือควบคุมใครนะ แต่มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ต่างหาก คือการค่อยๆทำความรู้จัก จนกระทั่งคนคนหนึ่งกลายเป็นคนพิเศษสำหรับเรา และในทางกลับกัน เราก็กลายเป็นคนพิเศษเพียงคนเดียวในโลกสำหรับเขาเช่นกัน แล้วที่เจ๋งก็คือ สุนัขจิ้งจอกไม่ได้ให้แค่คำนิยามลอยๆ นะครับ แต่ยังบอกวิธีด้วย บอกเป็นขั้นตอนเลยว่าต้องทำยังไง ต้องอดทนนะ ต้องค่อยๆ ขยับเข้าไปใกล้นะ ห้ามพูดมากนะ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า เออ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องใช้ทั้งเวลา ความอดทน แล้วก็ความใส่ใจจริง ๆ แล้วบทเรียนที่ได้จากสุนัขจิ้งจอกนี่แหละครับ ที่ทำให้เจ้าชายน้อย เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่สุดในชีวิตของเขา ซึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับ ดอกกุหลาบเพียงดอกเดียวบนดาวของเขานั่นเอง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ พอเจ้าชายน้อยมาถึงโลกเนี่ย ดันไปเจอสวนกุหลาบที่มีดอกกุหลาบแบบเดียวกับของเขาเป๊ะเป๊ะเลย แต่มีตั้ง ห้าพัน ดอก โอ้โห ตอนนั้นคือใจสลายเลยครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาคิดมาตลอดว่าดอกกุหลาบของเขาคือหนึ่งเดียวในจักรวาลไม่มีใครเหมือน แต่หลังจากได้คุยกับสุนัขจิ้งจอก เขาก็เริ่มเข้าใจ เขาเดินกลับไปที่สวนกุหลาบ แล้วก็พูดกับพวกมันว่า พวกเธอสวยนะ แต่ก็ว่างเปล่า เพราะดอกกุหลาบของเขา ต่อให้หน้าตาเหมือนกับอีกห้าพันดอก แต่มันพิเศษกว่า เพราะมันเป็นดอกเดียวที่เขารดน้ำพรวนดิน เป็นดอกเดียวที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่ นี่แหละครับ คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดเลย สิ่งที่ทำให้ใครสักคนหรืออะไรสักอย่างมันสำคัญขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่หน้าตาหรือรูปลักษณ์ภายนอกเลย แต่มันคือเวลาที่เรายอมเสียไปเพื่อสิ่งนั้นต่างหาก มันคือความรักความใส่ใจที่เรามอบให้ และเมื่อเราให้สิ่งเหล่านี้ไปแล้ว เราก็จะรู้สึกรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำให้เชื่องไปตลอดกาล แล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องแล้วนะครับ เป็นบทสรุปที่ต้องบอกว่าทั้งสวยงามแล้วก็เศร้าไปพร้อมๆกัน เป็นเหมือนกับบทเรียนสุดท้ายที่เจ้าชายน้อยมอบทิ้งไว้ให้กับนักบิน และก็ให้กับพวกเราทุกคนด้วย และนี่ก็คือความลับที่ว่านั้นครับ เป็นประโยคที่โด่งดังที่สุดจากหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ เราจะมองเห็นอะไรได้ชัดเจน ก็ต่อเมื่อใช้หัวใจมองเท่านั้น เพราะสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เรามองไม่เห็นด้วยตาหรอก เจ้าชายน้อยบอกนักบินว่า พอมองขึ้นไปบนฟ้าตอนกลางคืน ให้คิดซะว่าเขาอยู่บนดาวสักดวง แล้วก็กำลังหัวเราะอยู่ แล้วดาวทุกดวงก็จะเหมือนกำลังหัวเราะไปกับเขา มันคือของขวัญชิ้นสุดท้ายครับ เป็นการมอบมุมมองใหม่ให้กับโลกใบนี้ ที่ซึ่งความรักและความทรงจำดีๆ ที่เรามีต่อใครสักคน สามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาธรรมดาอย่างดวงดาว ให้กลายเป็นสิ่งพิเศษที่มีความหมายกับเราแค่คนเดียวได้ สุดท้ายเรื่องราวก็ปิดฉากลงพร้อมกับคำถามที่ผู้เขียนทิ้งไว้ให้เราคิดต่อนะครับ ว่าแล้วตกลงแกะที่อยู่ในกล่องน่ะ มันได้กินดอกกุหลาบไปหรือเปล่า ซึ่งไม่ว่าจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ความหมายของเรื่องทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปทันที มันเป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดถึงความหวัง ความรัก และการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกความสัมพันธ์ ไปตลอดกาลเลยครับ